เรียบร้อยค่ะ ก่อนออกเดินทางกันเนาะ มื้อนี้พี่สิเดินทางไปต่างประเทศเนาะจ้ะก็เลยมาตรวจเช็คความเรียบร้อยว่ามีอะไรมั่ง ในนั้นก็สิเป็นกระเป๋าสองใบ แล้วก็อาหารประจำชาติของพี่เนาะที่ขาดบ่ได้ ในนั้นก็สิเป็นพริกแห้ง เป็นบอกนาวนะคะ แล้วก็ขนมเส้น แล้วก็มีน้ำปลาร้าด้วยที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็คืออาหารประจำชาติ บางคนก็สิว่าเอาพี่เพแวเจ้าสิไปต่างประเทศหรือเจ้าสิไป หน้า พี่สิไปต่างประเทศอีหลีจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า เป็นหยังพี่จังพกอาหารประจำชาติมานำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเยอรมันแล้วเนาะจ้ะไว้บ่ เข้าเขตเยอรมันแล้วเนาะจ้ะ ถ้าเข้าเขตเยอรมันนี่สามารถอ่าขับ ใส่ความเร็วได้สองร้อยกิโลเมตรนะคะ เขตเยอรมันถึงสามร้อยก็ขับได้เนาะจ้ะตอนนี้เราก็ ถึงเยอรมันกันแล้วเนาะเราก็สิข้ามภูเขาอีกหลายลูกอยู่เนาะค่ะขึ้นเขาอีกหลายลูกอยู่เนาะจ้ะ เขาเยอรมัน ประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด ประมาณสามประเทศร่วมกันเนาะค่ะ จากเยอรมันก็สิไปออสเตรียนะคะ จังสีเข้าประเทศฮังการีกันเนาะ เดี๋ยวพี่สิให้เอ่อเบิ่งวิว ด้าน ด้านหน้า อ่า say hi
Hello สวัสดีครับ
เราขับรถ ฝรั่งขับรถนะคะ เดี๋ยวดูวิวด้านหน้ากันค่ะ ระหว่างที่นั่งรอผู้จัดการเนาะจ้ะ ตอนนี้ผู้จัดการเราไปซื้อ เค เอฟ ซี อยู่ แต่ว่าคนหลาย ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็ยังบ่ค่ำปานใดเนาะค่ะ กินข้าวรองท้องก่อน แล้วเราก็สิเดินทางต่อเนาะจ้ะ กะใช้เวลาเดินทางจากฮังอ่าจากเนเธอร์แลนด์มาพันห้าร้อยยี่สิบกิโล จากเนเธอร์แลนด์มาถึง ไปถึงอ่าฮังการีเด้อพันห้าร้อยยี่สิบกิโล ตอนนี้ยังบ่ทันได้ครึ่งทางเลยจ้ะ เพราะว่ายังอยู่ในเยอรมันอยู่ ยังบ่ครึ่งทางก็เลยสิกินรองท้องก่อนนะจ๊ะ ถ้าตอนนี้พี่ไปหาผู้ใดช้าก็อย่าเพิ่งเครียดให้กันเด้อจ้ะ เพราะว่าพี่มาฮังการีพี่บ่ได้เอาคอมมานำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องกลับอ่านั่งเครื่องกลับ พี่เอารถมาแต่พี่สินั่งเครื่องกลับเนาะ อาจสิไปหาเพื่อนๆช้าแหน่ก็อย่าเพิ่งเครียดให้กันเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้เอาคอมมานะ เอาแต่โทรศัพท์มาเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็นั่งรออ่า อาหารอยู่เนาะค่ะ <laughs> ฝรั่งแนมว่าพี่เว้าอิหยัง <laughs>
You already start.
จ้ะ
This plant-based Whopper. So vegetarian, but we like.
อันนี้เป็นอ่ามังสวิรัตินะจ๊ะ vegetarian คล้ายๆมังสวิรัติ
Mm-hmm. Mm.
They make from what? They make from bean.
I think so, yeah. What else they make, huh?
มันบ่แซ่บคือส้มตำเฮาดอกพี่น้อง
Aloy?
อร่อย Pepper.
Mm. Yeah, here. Let's get some more.
So plant-based Whopper. But very nice, huh? I think delicious, huh?
Still how many hour?
Mm, many. We now only do three hundred kilo.
เพิ่งสามร้อยกิโลนะจ๊ะ ออกจากฮอลแลนด์มาเพิ่งได้สามร้อยกิโลเหลืออีกพันกว่า กิโล
So still one thousand two hundred something.
อืมเหลืออีกพันสองร้อยกว่ากิโล
Far away, far away. Hmm. She lose signal, she say.
อะไรตัวเนี่ย
Hmm?
ไอ้ตัวเนี่ยหลังจากที่เฮาอิ่มแล้วเฮาก็สิเดินทางกันต่อนะจ้า เพราะว่าระยะทางก็อีกไกลอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางกันต่อจ้า พี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิงทางเข้าบ้านมาดำทางเข้าคฤหาสน์มาดาม อันนี้จะให้ดูนะคะสองข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้ มีแต่ต้นไม้นะคะ ทางเข้าคฤหาสน์นะมีแต่ป่าใหม่ อันนี้คือบ้านมาดามนะคะคฤหาสน์คฤหาสน์มาดามเบิ่งสวยหรูเนาะค่ะคฤหาสน์มาดาม <laughs> บ้านมาดามค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาส่งพี่เนาะค่ะ เบิ่งป่าเป็นตาหาเห็ดบ่คะป่าเป็นตาหาเห็ดเนาะจ้าเดี๋ยวเราก็ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับพี่เพแวเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ เพราะว่าของต้องเข้าไปข้างในไปหาเตรียม ไปหาเตรียมอ่า ไปหาเตรียมน้ำเตรียมอีหยังเนาะค่ะ เตรียมปั๊มน้ำมันสิบ่มีน้ำอาบเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ <laughs> ทำอะไรคะ
Ja.
ฝรั่งเปิดกุสมบัติเนาะค่ะ ตอนนี้
He open. Gelukkig. Have to put oil inside.
เมื่อคืนนี่มา ฝนตกตลอดทางอยู่ประเทศออสเตรีย
I put uh, under tile also, huh?
มาจากอ่าฮอลแลนด์มาเยอรมันบ่เป็นหยังเพราะตะเขาออสเตรียนี่ฝนตกหมด
Not,
มือหมดคืน
not get too wet.
พึ่งถึงเนาะค่ะ พึ่งถึงกะมา นี่ละจ้ะ ต้องมาเฮ็ดปั๊มปั๊มน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่ปั๊มน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่มีน้ำอาบ ตอนแรกนึกว่าฝรั่งสิเปิดกูสมบัติบ่แม่น <laughs> ฝรั่งสิปั๊มน้ำให้อาบจ้า อันนี้คือหลุมปั๊มน้ำเนาะจ้ะ มันต้องปั๊มน้ำใส่ด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้างั้นก็สิบ่มีน้ำอาบ บ่ได้พากันมาตั้งสามปีแล้วเนาะสามปีสิสี่ปีแล้วตั้งแต่โรคระบาดมานี่ ปกติสิมาทุกปี ปีละเที่ยหนึ่งหรือปีละสอง เที่ ย
I have to do nothing
ตอนนี้เราลงไปเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำอยู่เนาะจ้ะ
about this. Okay, I